โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับ ดูให้จบนะครับ เกมนี้ โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ตาหน้าต้องเอาใหม่นะครับ มึงตายแน่ มึงต้องตาย ไป โอ้โห เย่ ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอยู่ เดี๋ยวผมจะมาสอน EP ที่ 2 นะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆ เลยนะครับ โห คนนี้เก่งจัด โอ้ มึงต้องตาย เอา ไม่ตายด้วย โห ตึงจัด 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 มึงต้องตาย เอา ไม่ตายซะด้วย เอา คนนี้ตึงจัด เราฆ่าไม่ได้ซะด้วยว่ะ จะฆ่าได้ไหม โอ้ เราตาย โอ้โห โอเค EP หน้าเอาใหม่ เราตายซะด้วยว่ะ มึงต้องตาย โอ้ย เอาใหม่ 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 ผมฆ่าไม่ได้ใครเลยวะเนี่ย โอ้ย กูมีแค่ตาย แค่ตาย ตอนนี้มึงต้องตาย ต้องระวังด้วย เฮ้ย ระวังหน้าของมัน หน้าของมันโคตรเนี่ย อุ๊ย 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 โอ้ย ตายสามทีแล้ววะเนี่ย ตอนนี้มึงต้องตาย ดูนะ เชื่อผม ตอนนี้มันต้องตายนะครับ ตานี้ มันต้องตายให้ได้ตานี้ นี่ผมบอก ตึงจัด มา เอามีด เอาชุด ผมก็บอกแล้ว คือคนนี้มันก็ตึงอยู่นะ ผมบอก โอเค วีมาอีก มาอีกวะ โอ้ตาย ซิวซิว วีมาอีกแล้วว่ะคนนี้ ผมไม่ฆ่าไม่ได้ คนนี้ผมฆ่าไม่ได้ว่ะ รอก่อน รอให้มัน ยกให้ โอ้ตานี้ผมตาย ตายอีก มันต้องตาย ผมบอก มันต้องตายแน่ เกิดมา ตายปุ๊บ อีคิดว่าผมไม่รู้เหรอ อีสามคนนี้ คนหนึ่งต้องตายก่อน นี่ผมบอก จับไปเหลือแค่สองคน ตายเยอะแล้วนะ ตายให้ผมอ่ะ ไปไปไป เหลือแค่เด็ก น้อยคนนี้ ซิวซิว อ๋อ เฮ้ยผมบอก ซิวซิวให้ผมไตเยอะแยะให้ผมเลย มา ซิวซิวไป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  โอ้คนนี้กากาก แบบนี้ก็ได้ละ ใครที่อยากเล่นนะ EP หน้าผมจะมาสอนนะครับ โอ้คนนี้โอ้ คนนี้ อ้า เชี่ย แม่งเอ้ย ผมฆ่าได้อีก มา มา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  วิผมปล่อยได้ ผมปล่อยได้สัตว์ มึงต้องตาย นี่ไม่ใช่บอทเล่นนะ ดู ซิวๆแบบนี้อะ ซิวๆให้ผมเฮ้ยชนะแล้วใช่ไหม อุ้ยยังไม่ชนะ โอ้คนนี้ แฮงคิว แบบนี้ก็ได้ละเอาไป พามันไป ตายเต็มหมดตายให้ผมนี่แหละ นี่แฮงคิว ตายไป โอเค โอ้โหมาอีก ไปเฮ้ย let's go ผมจะตายโอ้ โอเค ผมหาไปเข้าห้องน้ำมาใจเย็นก่อน one two three อุ้ย let's go ยิงเลยนะครับตานี้ ต้องตายแน่มึง ไป สวยจัด ตานี้ผมตึงจัดนะครับ โอเค ต้องมีคนที่ได้เล่นแน่ ตาย ดูโหเต็มหมด มาอีกละมันอยาก ดูสิผมตึงไหม ผมมาจ็อกเกอร์ ตายไปซะมึงกากจัง คนนี้ผมไม่ได้เคดอกกาก ฮะ ดูทุกคนดูนะมี2ตัวใช่ไหม โอ้มึงไม่ตีกูละ กูโอ้โห แค่นี้นะครับบาย